ความทะเยอทะยานของส้มอ่ะก็คือ เขาอยู่ไม่เป็นสุขหรอก ถ้าประเทศไทยยังมีพรรคเพื่อไทยอยู่ พรรคเพื่อไทยเนี่ยคือก้างชิ้นใหญ่และกระดูกชิ้นใหญ่ ของพรรคส้ม ในขณะที่พรรคส้มอ่ะไม่ใช่ก้างและไม่ใช่กระดูกของพรรคเพื่อไทย ก้าง
อืม
ขวางคอของพรรคเพื่อไทยอ่ะคือ ทุกองคาพยพ ที่เป็นเอ่อ
<chuckles>
เขาเรียกว่า อำนาจเชิงวัฒนธรรมอันค้ำจุน สังคมการเมืองไทยเอาไว้ตลอดประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ สิ่งนี้นะคะคือสิ่งที่
อืม
ทำให้พรรคเพื่อไทยเติบโตไม่ได้และจะอ่อนแอลงเรื่อยๆแล้วเขาใช้ทุกเครื่องมือ กระทำต่อพรรคเพื่อไทยอย่างต่อเนื่องเนื่องจากนโยบายของพรรคเพื่อไทยอ่ะมันไปบั่นทอนความเข้มแข็งของอำนาจเชิงวัฒนธรรมอันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสามสิบบาท
อืม
เอส เอ็ม อี กองทุนหมู่บ้านการ empower ชาวบ้านเนี่ย มันมันไปบั่นทอนความเข้มแข็งของอำนาจการเมืองเชิงวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นกลไกของการเมืองเชิงวัฒนธรรมเนี่ยจึงพยายามที่จะให้พรรคเพื่อไทยอ่ะมันแตกสลายเติบโตไม่ได้
อืม อืม
อ่อนแอลง
อืม
แล้วก็ตกอยู่ในสภาพแบบ แตกกระสานซ่านเซ็นอย่างที่มันเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยแต่ก็น่าแปลกใจที่ก็ฆ่ามันไม่ตายสักทีนะเพราะฉะนั้นน่ะศัตรูของเพื่อไทยอ่ะไม่ใช่พรรคประชาชนแต่ศัตรูของพรรคประชาชนคือพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
เพราะว่าแย่งฐานเสียงเดียวกันอยู่
อืม
และพรรคเพื่อไทยดันเป็นพรรคที่รู้เท่าทัน
อืม
พรรคส้มเพราะฉะนั้นทางเดียวที่พรรคส้มอ่ะจะจะล้มเพื่อไทยได้ก็จึงต้องไปร่วมมือกับเครือข่ายของ
อืม
เอ่อเครื่องมือที่หนุนนำ อำนาจของการเมืองเชิงวัฒนธรรม ซึ่งการที่ส้มอ่ะเลือกทางนั้นน่ะในทางหนึ่งอ่ะก็คือมันเลือกเลือกที่จะ ฆ่าตัวตาย เลือกที่จะซุยไซด์บอมตัวเอง
อืม
และนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่พรรคส้มทำ
อืม
ทีนี้พอเราด่าเขาตรงจุดเขาก็มาบอกว่าอ๋อ
อืม
ไอ โอ ช่วยกันบรีฟมาเลยว่าให้มาโจมตีเรื่องการที่พรรคประชาชนเลือกอนุทินเป็นนายก
<clears throat> อืม อืม อ้าวแต่คราวนี้เนี่ยคุณต้องกลับไปดูว่าตัวคุณเองอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องห้องบงห้องบรีฟเนี่ยเนาะ มันก็เป็นความพยายามทำให้เราเห็นว่ามันเป็นขบวนการ หรือว่าทั้งอย่างมันเป็น ไอ โอ เป็นเรื่องเดียวกัน ก็เป็นการด้อยค่าแบบหนึ่ง
อืม
เพื่อจะทำให้คำอธิบายของพวกเรานางแบก หรือคนที่เห็นด้วยกับเพื่อไทยทั้งหลายอะ ดูไม่น่าเชื่อถือ ดู ดูเป็นขบวนการ ดูเป็นอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าพี่ถึกอะไรจะยังจะใช้คำนี้อยู่ไหม หรือพี่เอี่ยวยังจะใช้คำนี้อยู่ไหม คือถึงที่สุดวันนี้ก็คงจะแยกกันเดินแบบค่อนข้างชัดแล้วมั้ง
อืม
ถึงที่สุดแล้วก็เป็น เขาก็เป็นสลิ่มดีๆนั่นแหละ ใช่ไหม เหมือนยุคกปปส.อะ
<laughs> เหมือนเลยเออ
แต่ว่า เพียงแต่ว่าเขา เขาก้าวแรกของคนที่ตื่น ตื่นตัว หมายถึงว่าขึ้นมาเสพข่าวหรือเข้า เข้ามารู้สนใจทางการเมืองอะ มันมีเด็กรุ่นใหม่แล้วเด็กรุ่นใหม่เหล่านี้ก็ถูกโอบรับโดย โดยพรรคการเมืองที่ ที่ ที่ ที่ปัก เขาเรียกอะไร ปักหมุดความคิดไว้ในหัวของคนรุ่นใหม่อะ มันก็เลยทำให้จำนวนของสลิ่มเมื่อวันนั้นขยายมาไขมา มาบวกกับเด็กรุ่นใหม่ที่โตที่มีขึ้นมากขึ้นทุกๆปีอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบนั้น เป็นทั้งอำนาจทางวัฒนธรรม หรือเป็นทั้งอะไรก็ไม่รู้แต่แม่งเยอะไปหมดเลย ใช่ มันมัน
อืม
มัน มันเป็นทั้งองคาพยพจริง
อืม
ๆ มันอาจจะเป็น
ไม่แต่ว่าส่วนหนึ่งเขาอาจจะเขาอาจจะ อืมไม่แต่เขาอาจจะนึกในชูบายเขาอาจจะยังคงหลงอยู่ในชัยชนะที่เขาได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงการเลือกตั้งในปีหกหกแล้วคงคิดว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่เขายังคงได้เสียงเท่าเดิมเขายังคงมีคนรุ่นใหม่อยู่กับเขาเขายังคงมีไม่มีแบบมีคนแบบเทิร์นมาหาเขามากขึ้นเพราะว่าเขายืนหยัดกว่าใครตรงกว่าใครไม่มี hallucination ของเขาอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่พี่เก๋
เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะพี่เก๋ เขาอาจจะได้รับชัยชนะ แต่มันเป็นชัยชนะที่เขาต้องแลกมาด้วยการขายวิญญาณ ปลอมๆนั้นออกไป ซึ่งในแง่หนึ่งอ่ะ แขกดีใจนะ แขกดีใจที่เขาเปิดเผยตัวตนเร็วกว่าที่คิด คือแขกอ่ะยังนึกว่ามันจะต้องใช้สักสองการเลือกตั้งสามการเลือกตั้งอ่ะ
อืม
เราถึงจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของพรรคส้ม แต่ปรากฏว่าเพียงสองการเลือกตั้งครึ่ง วันที่เขาโหวตอนุทินเนี่ย
อืม
เขาเขาเปลื้องผ้าเร็วกว่าที่เราคิด
มันคือการเปลือยทุกอย่าง
ซึ่ง ซึ่งมัน การพิสูจน์ว่าใครแพ้ใครชนะ มันไม่ได้พิสูจน์ที่ชัยชนะการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงไง มันพิสูจน์ว่า ใครยืนระยะ ใครยืนระยะรักษาหลักการของประชาธิปไตยแบบไม่ต้องมีคำสร้อยว่าคนดีคนซื่อสัตย์คนไม่คอร์รัปชันนะ ประชาธิปไตยเฉยๆอ่ะ ใคร ใครยืนระยะอยู่กับหลักการประชาธิปไตยเฉยๆ ได้
อืม
ยาวกว่ากัน
อืม
โดยไม่ขายตัวไปซะก่อน
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากเลย ชูวัฒน์ว่าการที่ส้มอ่ะ มัน มันทนไม่ไหวอ่ะ มันใจร้อนแก้ผ้าสัก สัก สักสองปีแรกของการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ย มันทำให้งานของพรรคเพื่อไทยง่ายขึ้น นั่นก็คือ อยู่ๆ เอ้า พรรคเพื่อไทยหันซ้ายหันขวาเหลือกูอยู่คนเดียวว่ะ ที่ยังคงรักษาหลักการประชาธิปไตยเฉยๆ เอาไว้ หลักการประชา ประชาธิปไตยเฉยๆ ก็คือ หน้าที่การสร้างสังคมอ่ะเป็นหน้าที่ของประชาชน ไม่ใช่พรรคไปออกแบบ หรือไม่ใช่พรรคไป dictate ความคิดของคนว่าต้องสังคมแบบนี้แบบนั้นเท่านั้นคือสังคมที่ดีที่ถูกต้อง พรรคเพื่อไทยแค่ทำตัวว่าฉันอยู่ในการเลือกตั้งสม่ำเสมอ ฉัน
อืม
เลือกฉันได้นายกจากฉัน ไม่ว่าฉันจะไปร่วมรัฐบาลกับใคร แต่นายกเนี่ยจะเป็นนายกพรรคฉันนะ คือมาตามหลักการทุกอย่างอะ แล้วก็ฉันทำนโยบายได้หรือไม่ได้ไม่รู้ ฉันเสนอ แต่ถ้าประชาชนเอาฉันก็ทำได้ ถ้าประชาชนไม่เอาฉันก็ทำไม่ได้ สังคมที่ฉันวาดฝันไว้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
แต่ถ้าประชาชนไม่เอาด้วยไม่ให้ความร่วมมือ ฉันในฐานะนักการเมือง ฉันก็เปลี่ยนแปลงสังคมนี้ด้วยลำพังตัวฉันเองไม่ได้หรอก หน้าที่ของการสร้างสังคมในฝันน่ะ
อืม
มันมาจากประชาชนคนละไม้คนละมือ มันไม่ได้มาจากความพยายามจะดิกเทตภาพสังคมในอุดมคติจากนักจากพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นมองซ้ายมองขวา เฮ้ย ชูวัสอยู่ๆมันเหลือพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวว่ะ ที่เป็นพรรคการเมืองอันไม่พยายามจะครอบงำสังคมหรือชี้นำสังคมหรือ
จริง
อืมจริง
พยายามจะฉลาดกว่า voter ของตัวเอง หรือพยายามจะฉลาดกว่าชาวบ้าน แล้วพรรคส้มเนี่ยดันไปใจร้อนอะไรก็ไม่รู้ไปใจร้อนแก้ผ้าก่อน
คือ
วันนี้ถ้าถามว่าพรรคส้มอ่ะก็คือเข้าไปอยู่ในมุ้งเดียวกับพรรค conservative อื่นๆแล้ว และวันนี้นะแขกดีใจมากที่เขาปล่อยสโลแกนมีส้มไม่มีเทาออกมา
ใช่
ชูวัสขา ชูวัสขา นับตั้งแต่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ สโลแกนของเขาก็คือเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างคืออะไรพี่เก๋ ถ้าเราพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนี่ย เราจะไม่พูดว่าวันนี้เราจะมากำจัดทุนเทา เวลาเราพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง เราต้องพูดเรื่อง negative income tax เราต้องพูดเรื่อง entertainment complex อันเป็นเศรษฐกิจใหม่ เราพูดเรื่อง data center เราพูดเรื่อง green energy เราพูดเรื่องแก้กฎหมายล้มละลาย
เอาใต้ดินขึ้นบนดิน
เราพูดเรื่องการทำเครดิตบูโรอันใหม่
อืม
เราพูด
เอ่อทำแซมทำอะไรพวกเนี้ยเนอะเออ
เพราะว่าทุนเทาอ่ะมันเป็นสับเซตที่อยู่ล่างสุดของปัญหาโครงสร้าง เราพูดเรื่องการปฏิรูประบบราชการ เราพูดเรื่องการ digitalize งานเอกสารเพื่อเพื่ออะไร
government อืม
ถ้าเรา digitalize งานเอกสารทั้งหมด เรามีระบบบล็อกเชนมาทำงาน Data พวกนี้ ทุนเทามันเข้ามาไม่ได้ ไอ้การพูดเรื่องปราบทุนเทาเนี่ย มึงเนี่ยพูดเหมือนเวทีกปปส มึงพูดเหมือนเวทีพันธมิตร แล้วแขกก็แบบดี่ใจมากตบมือดีใจอ้อนสโลแกนนี้เลิศมากเลิศมากเอาอีก
ใช
มีส้มไม่มีเทาเลิศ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 จากแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง
อืม
มาเป็นปรับมาเป็นปะเขาเรียกตีจับอะตีจับปราบโจร ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ใช่พรรคการเมืองที่พูดปัญหาเชิงโครงสร้างพรรคการเมืองที่พูดปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ย มันคือจะปฏิรูปที่ดินของการรถไฟยังไง เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจ
อืม
ระหว่างทาง
ใช่อ่า
พูดเรื่องระบบบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ไอ้การพูดเรื่องทุนเทาอ่ะ พี่เก๋ มันเหมือนพูดเรื่องแบบ จะเอาลายดอกทิวลิป หรือเอาดอก เอ่อ ดาวเรือง แต่เวลาพูดปัญหาเชิงโครงสร้างอ่ะ ก็คือพูดเรื่องแบบ จะใช้ผ้าลินิน หรือจะใช้ผ้าใยสังเคราะห์
อืม
แต่อันเนี้ยเขาพูดว่า เอ๊ะ เราจะเอาทิวลิปสีชมพูหรือเอาทิวลิปสีเหลืองดีนะ เนี่ย อันเนี้ย แล้วเขาเอาเรื่องปราบทุนเทา ซึ่งมันควรจะเป็นแค่แบบ ฉันจะเอาดอกสีชมพูหรือเอาดอกสีเหลืองเนี่ย มาเป็นสโลแกนหลักในการหาเสียง แล้วใครก็แบบ โอ๊ย เก่งมาก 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 สิ่งนี้ถูกใจ KamPhaka มาก เพราะไม่มีแล้วค่ะ พรรคที่พูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงเชิงโครงสร้าง เหลือพรรคเพื่อไทยพรรคเดียว เหลือพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่พูดเรื่องการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง พูดเรื่อง negative income tax ยังไม่มีใครตามทันพรรคเพื่อไทย แล้วไอ้
อืม
มากที่สุดของพรรคอนาคตใหม่ที่เป็น digital footprint คือ Hyperloop มิจจี้ไหมคะ มึงจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ย มึงจะไป Hyperloop มึงทำน้ำประปากินได้
บ้าเขามีน้ำประปาดื่มได้อย่าลืมน้ำประปาดื่มได้
แล้วมึงไปตีฟูอีรถเมล์ อีวี ลำพูน
อืม
ไปตีฟูรถเมล์ อี วี ลำพูน ครั้งเดียวหายจ้อยไปไหนก็ไม่รู้ หายไปละ
อืมอ่ะอ่ะ
ใช่เราเราเราเห็นด้วยว่าพรรคเพื่อไทยโดดเด่นขึ้นและพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังคงทรงคงเส้นคงวาปัญหาก็คือประชากรศาสตร์ของระบบเลือกตั้งอ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเข้าใจไหมคือเด็กรุ่นใหม่มันโตมาเนี่ยมันไม่มีความคิดหรือความเข้าใจแบบเพื่อไทยเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านโลกมาแบบเพื่อไทยใช่ไหมเขาไม่ได้ผ่านมาเหมือนกับยุคก่อตั้งของปูชนียบุคคลของพรรคเพื่อไทยที่มันผ่านยุคไหนยุคไหนยุคไหนแล้วมันก็สรุปบทเรียนจนกระทั่งรู้ว่าเอออะไรคือคือประชาธิปไตยในความหมายที่ไป
อืม
ไม่ไม่เป็นไรชูวัฒน์
ถึงประชาชน
เพราะประชาชนต้องรับผิดชอบตัวเอง ประชาชนต้องรับผิดชอบตัวเองหมายความว่าถ้าประชาชนชอบให้อยากได้รัฐบาลปราบทุนเทา
ถูกเพราะฉะนั้น
ไม่พูดเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้าง เราก็ต้องเคารพเสียงประชาชน สำหรับแขกนะ
ถูก
พรรคเพื่อไทยทำปัญหาเชิงโครงสร้างแล้วไม่มีใครเลือก
ถูกคืองี้คืองี้
ก็คือไม่มีใครเลือกไง ประชาธิปไตยเป็นเช่นนั้น เราจะมาตีโพยที่ว่า โอ๊ย ฉันทำเรื่องดีๆ คนไม่เห็นความดีของฉัน อันนี้ก็ loser นะ
เพราะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปวัดว่าเราชนะจะต้องชนะเลือกตั้งเสมอไป
อ๋อไม่แขกไม่แขกไม่ได้พูดว่าเราชนะเลือกตั้ง
แม้ว่าเราจะดู อา
แขกพูดว่าเราชนะในเรื่องสนามความคิดในระยะยาว
ใช่
ซึ่ง
อา
ซึ่งอย่างน้อยที่สุดนะ ในอีกร้อยปีข้างหน้ากลับมาศึกษาเนี่ย คนจะแบบ อ๋อ พรรคนี้แหละ คือเหมือนเรากลับไปดูจอมพลปอ่ะ ถามว่าจอมพลปชนะไหม ไม่จอมพลปแพ้ แพ้แม้กระทั่งประวัติศาสตร์ความทรงจำ เพราะคนก็จำปรีดีมากกว่าจอมพลป
อืม
คือแขกไม่ได้พูดเรื่องชนะเรื่องการเลือกตั้งเลยชูวัฒน์ เพราะว่าโดย mentality ของคนไทยเนี่ยนะ พรรคเพื่อไทยน่าจะแพ้ไปอีกสักสี่สิบปีอะค่ะ ทำใจไว้เลย
อืม
แต่มันไม่ได้แพ้เพราะว่า มันไม่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างนะ มันแพ้เพราะว่ามัน มันมัวแต่ไปทำปัญหาเชิงโครงสร้างนั่นแหละ เพราะจริตของคนน่ะ
อืม
มันอยากได้คนปราบโจร จริตของคนน่ะ ไม่งั้นกันจอมพลังจะดังเหรอ แล้วพอกันจอมพลังดังคนมาสู้กับกันจอมพลังก็เป็นรัชนก ดังทั้งคู่ mentality ของคนน่ะมีความสุขกับถ้ารายการโหนกระแสยังเรตติ้งสูงที่สุดในประเทศไทย พรรคเพื่อไทยแพ้ถูกต้องแล้ว แปลว่าเรามาถูกทาง
อืม
ถูกๆ
อืม
อันนี้ชัดเจ
อืมอืม
<laughs>
น
อืม
ซึ่งเราก็เราก็น่าสนใจนะว่ามัน
อ่ะ
อืม
พรรคส้มมันถูก hijack ไปด้วยโรมแล้วเหรอวะ
ถูก hijack ไปด้วยลมด้วย ไม่
ด้วยไอรัชนก
มันถูก hijack ไปด้วยธนาธรนั่นแหละ
ไม่ ตอนพรรคอนาคตใหม่อะ มันมีภาพแบบอีกแบบหนึ่งอะ หรือมันถูก ถูก หรือว่ายังไงวะ ไม่ ไม่ไม่รู้แต่มันไม่มันไม่ได้รักษา
ไม่ธนาธร ถ้าธนาธรไม่เป็นเหมือนโรม ธนาธรจะไปพูดในศาลเหรอว่าผมไม่ได้เป็นแบบคนทักษิณน่ะ
เออ ก็ใช่ ก็ใช่
ผมเออ
แต่อย่างน้อย อย่างน้อยความคิดแบบนั้นน่ะมันเคยมี มันเคยมีการถกเถียงกันไหม แล้วเอาเงี้ยใน Fandom ของ ของส้มอะ มันทำไมยังจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ หรือไม่เห็นภาพเรื่องพวกนี้เหรอ แล้ว
มันฉาบฉวยชูวัฒน์
ไม่เห็น มันฉับเออ
มันเข้าใจเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างในเชิงของโวหาร
อืมใช่
และตอนนั้นน่ะ มันปะ มันแค่ encounter มันแค่เคาน์เตอร์ ไม่ใช่ encounter มันแค่เคาน์เตอร์หรือปะทะกับประยุทธ์ เฉยๆ
อ่า
แล้วพอไม่มีประยุทธ์เนี่ยนะ
เออ
ชูวัฒน์ รากฐานของนิตยสารฟ้าเดียวกันน่ะ ก็คือเกียรติทักษิณไม่ใช่เหรอ
ใช่ ๆ ๆ อันนี้จริง
และแขกยังจำได้วันนั้น แขกปิยบุตร ธนาธร เต้น สี่คน พวงทองด้วยไม่แน่ใจ ห้าคน ไม่แน่ใจว่ามีพวงทองด้วยหรือเปล่า คุยกับเต้น เนื้อหาที่คุยกันก็คือปิยบุตรก็พยายามจะ convince ณัฐวุฒิว่าพวกเราต้องออกมาตั้งพรรคกันเองนะพี่ เพราะว่าทักษิณมันไม่สู้ แล้วเต้นก็แบบ มองอย่างเงี้ย เอา เอาสบายตามสบายเลยน้อง ตามสบาย
โอ้ เมื่อไหร่เนี่ย
ทักษิณไม่ยอมเซ็น อ่า ไม่ยอมไปศาลโลก ไม่ยอมไปไอซีซี
อ๋ออ่าอ่า
อันนั้นคือก่อน
อ่าอ่าอา
ก่อนจะมีพรรคอนาคตใหม่นะ
อ๋อ
อันนั้นคือก่อนจะมีพรรคอนาคตใหม่
อ๋อ
เต้นเพิ่งออกจากคุกอะ
อืม
ยังไม่มีร้านเยี่ยมใต้เลย
อ๋อก็คือยุคสักแบบว่าสองห้าห้าเก้าอะไรเงี้ยเนาะ
เพราะฉะนั้น พี่เก๋ เพราะฉะนั้นน่ะ deep down in their heart อะ เขาคิดว่าทักษิณเนี่ยจะหักหลังประชาชนตลอดเวลา เขาก็จะพยายาม
อืม
convince พวกสายที่เป็นปีกก้าวหน้าในพรรคเพื่อไทยอะว่า อย่าอยู่กับทักษิณเลย สุดท้ายมันจะไม่สำเร็จ เอ่อ ต้องมาอยู่กับพวกเรา พวกเราเนี่ยเอาจริง พวกเราสู้จริง แต่ แต่ก็เป็น เป็นแบบ armchair revolutionalist น่ะ ก็คือเป็นนักปฏิวัติบนโซฟา ชูวัฒน์ถามว่าปิยบุตรทำมาหากินอะไรเป็น ใช่ไหม
อืม
ธนาธรก็กินกงสีพ่อแม่อยู่ เออ คือมันเป็นความฝัน แล้วพอยูอ่ะ มา มา มาทำความฝันโดย โดยวิธีคิดแบบนักปฏิวัติบนโซฟา ทำไปสัก โดนยุบพรรคไปสักสองครั้งอ่ะ คุณก็เป๋แล้ว แล้วพอคุณ
อืม
แล้วพอคุณเป๋ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องโดนยุบพรรค ทั้งเรื่องคดีความ แล้วยังผสมกับแบบลึก deep down in their heart ซึ่ง ซึ่งก็ใฝ่ฝันถึงสังคมแบบ แบบเหมาอีสน่ะ เออ สังคมแบบเหมาอีสก็คือแบบกรรมกรเป็นใหญ่
อืมเออเออเออ
ชาวนาเป็นใหญ่ กูจะปฏิรูประบบประกันสังคมก้าวหน้า กูจะต้องให้สังคมนี้เป็นคนดี กูจะปราบคนชั่ว ปราบคนโกง คนพูดจาหยาบคาย ก็ต้องไม่มีที่อยู่ที่ยืนน่ะ
อืม
มันก็เลยออกมาเป็นพรรคส้มอย่างที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ไง
เฮ้อ แล้วคราวนี้เนี่ยอ่ะคราวนี้ขอกลับไปนิดนึงของข่าวนิดนึงอย่างเช่นว่าที่ผ่านมาคุณก็ดูบอกว่าแข็งแกร่งต้องการเปลี่ยนแปลง พันผนึกพันธมิตร partner กับสวอิสระแล้ววันนี้พอนันทนาโดนแบบนี้เนี่ย ก็ไม่เห็นมีใครมา defend นันทนาเลยไม่มีใครมาช่วยนันทนาเลยหรือว่าเอ่อมีบางคนรอเสียบ
เขา เขาคงอยากให้ประทีปได้เป็นแหละ <laughs>
ชวนเงียบ เนี่ย
อ้อ ใช่ไหม บัญชีสำรอง
ถ
กลุ่มสื่อ
ูก
คนต่อไปก็เป็นประทีปเลยใช่ไหม
ถูก ใช่
นันทนาคะ
นี่ไง
ต้มหัวน้ำเงิน เคี้ยนันทนาออกเพื่อให้ประทีปขึ้น
<chuckles>